วันนี้นะครับจะมาดู จุด ต่อท่อแวคคัมแก๊สนะครับ ถัดจากลิ้นปีกผีเสื้อมานะครับ จะมีท่อแวคคัมนะครับ พอดี มันหลุดนะครับ ไม่รู้ว่า มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยรื้อว่าจะเจาะนะครับ พอดีร้านเขาติดตั้งมาให้แล้วสบายเลยนะครับ ไม่ต้องไปเจาะนะครับ นี่นะครับสายท่อแวคคัมนะครับ มันก็ ต่อมาจากหม้อต้มตรงนี้นะครับ สายแวคคัมนะครับ สบายเลย ผมก็แค่ เอามา เสียบนะครับ ถ้าสายแวคคัม หลุดนะครับ มันก็จะทำให้อากาศรั่ว รถวิ่งไม่ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันหลุดได้ยังไง ใครเป็นคนทำหลุด รถเคย เข้าอู่นะครับ น่าจะเป็น อู่นะครับทำหลุด ไม่แน่ใจว่าใครทำหลุดนะครับ ไม่อยากโทษเขานะครับ เขาช่วย ให้รถใช้ได้ก็ถือว่าดีแล้วครับ รถเคยน้ำตกน้ำนะครับ เนี่ย ก็เสียบท่อแวคคัมเข้าไป โอเค ทีนี้ก็จะเหลือประกอบนะครับ ประกอบกับ ยาวเลยรื้อออกเยอะมากเลย ตามเกลียวสักหน่อยเว้ย สำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้นะครับ ก็ต่อท่อแวคคัมแล้วเหลือประกอบแผงจิ้งหรีดนะครับ